โอเคครับน้องๆครับ พบกับผม Narong Channel นะครับกับอีกคลิปนะครับที่จะมาสอนเคล็ดลับดีๆให้กับน้องๆได้ไปฝึกกันนะครับผมเทคนิคนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ฝึกทำการสอนน้องๆเลยนะครับผมเผื่อน้องๆอยากจะไปเล่นหลังเท้านะครับ ไปเล่นหลังเท้านะครับ อยากไปเดียวหลังเท้ากับเขานะครับผมก็ฝึกบ่อยๆนะครับถ้าฝึกบ่อยๆรับรองแม่นแน่นะครับผมโอเคครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอน เกี่ยวกับการเดาะหลังเท้า นะครับผมโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกด subscribe กดไลค์ subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับผม อันดับแรกนะครับก็ ยืดก่อนนะครับน้องๆครับเราต้องทำการยืดก่อนนะครับ โอเคครับในการเดาะหลังเท้านะครับมันต้องใช้ความฝึกชำนาญแล้วก็พยายามฝึกบ่อยๆนะครับ แล้วก็มีเทคนิคไม่กี่อย่างนะครับแค่ สองสาม เทคนิคนั่นเองนะครับผมสำหรับการที่จะมาเดาะหลังเท้า นะครับถ้าอยากเก่งก็ต้องเดาะบ่อยๆแล้วก็ต้องฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ step แรกนะครับในการเดาะหลังเท้านะครับ เรามาฝึกการยืนดีกว่ายืนจะมีสองแบบครับแล้วแต่คนจะถนัดนะครับ ยืนขาคู่แบบนี้นะครับ step ที่หนึ่งนะครับยืนขาคู่แบบนี้ นะครับ แล้วแบบไหนดีกว่านะครับผม ในการรับตะกร้อนะครับเราจะยืนแบบนี้นะครับ ครับในการฝึกเดาะนะครับยืนแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า step ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ยืนลักษณะแบบนี้นะครับ ยืนลักษณะแบบนี้นะครับแต่ขาไม่กางนะครับ ขาไม่กางนะครับเดี๋ยวจังหวะการเดาะมันจะไม่ได้นะครับขาเราจะชิดนะครับ ชิดนะครับลักษณะนะครับ เหยียดขานะครับ เหยียดขานะครับ เหยียดขาไป ไม่สะบัดนะครับ เราจะไม่สะบัดปลายเท้าแบบนี้นะครับ เตะลมก่อนครับฝึกเตะลมก่อนครับ พอเราฝึกเตะลมนะครับ ก็สลับทางซ้ายนะครับ ทางซ้าย นะครับ ทางซ้ายโอเคครับ step ที่หนึ่งนะครับ เวลาเรา ยกขา นะครับ ยกขานะครับ ไม่ต้องยกสูงนะครับเนาะไม่ต้องยกสูงนะครับ ขาเราจะไม่ตรงนะครับจะไม่ตรงนะครับไม่ตรงเหมือนดอกบอลนะครับ จะงอเข่าจะงอนิดนึงนะครับจากนั้นให้ให้กระดกปลายเท้าแบบนี้ครับ กระดกปลายเท้าขึ้นนะครับไม่ใช่สะบัดขึ้นแบบนี้นะครับกระดกปลายเท้าขึ้นเบาๆก็พอนะครับกระดกปลายเท้าขึ้นอย่างนี้ครับ นะครับกระดกปลายเท้าขึ้น นี่นะครับดูเข่ากับขานะครับ ไม่ไปอย่างนี้นะครับไม่ไปอย่างนี้นะครับไม่เบี่ยงนะครับ อย่างนี้นะครับ กระดกปลายเท้าขึ้นนะครับดูลักษณะของปลายเท้าผมจะอยู่แบบนี้นะครับไม่ได้อยู่แบบนี้นะครับถ้าอยู่แบบนี้นะครับตะกร้อจะไปข้างหน้านะครับถ้าอยู่แบบนี้นะครับมันจะคุมลูกตะกร้อนะครับให้หมุนกลับมาหาเรานะครับโอเคครับต่อไปนะครับ เราฝึกแบบนี้ พอทำได้แล้วครับ ฝึกโยนนะครับ โยนแล้วก็เดาะขึ้นมานะครับ อย่าลืมนะครับว่า เราจะคุมตะกร้อได้ก็ต่อเมื่อปลายเท้าเราก็กระดกขึ้นแล้วมันจะวนกลับมาหาเรานะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ ครับ ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่ารีบค้างขาไว้นะครับ นะครับปวดขาข้างนี้นะ โอเค แล้วก็จับนะครับเห็นไหมครับกระดกปุ๊บ ครับไม่ต้องเตะแรงนะครับ ครับดู นะครับดู ดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ พอเรากระดกปลายเท้าขึ้นนะครับตะกร้อจะมาหาเรานะครับ นะครับ เอาลองดูข้างซ้ายนะครับ กลับทางดีกว่านะเดี๋ยวดูข้างซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ อย่าดูว่าผมเป็นแล้วนะครับก็ฝึกไปด้วยกันนะครับ ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองไม่กระดกปลายเท้าขึ้นนะไปแบบนี้นะครับ ไปแบบนี้ตะกร้อจะไปข้างหน้านะครับ มันจะไม่คุมลูกตะกร้อไว้นะครับดูครับ เห็นไหมครับ มันจะไปข้างหน้านะครับ โอเคครับในการเดาะตะกร้อหลังเท้ามันมีแค่เท่านี้เองนะครับนี่ครับ แค่กระดกปลายเท้าขึ้นนะครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับแล้วก็สลับ นะครับ ไม่ต้องทำตามผมก็ได้น้องยืนแบบนี้นะครับน้องๆยืนนะครับ ยืนแบบนี้แล้วก็ แบบนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ กระดกปลายเท้าขึ้นแบบนี้ ปึ๊บ นะครับ คือที่ผมย้ำแบบนี้นะครับคือ ให้จังหวะตัวเองนะครับให้จังหวะตัวเองเห็นไหมครับ เห็นไหมครับถ้าแบบนี้ล่ะได้ไหมได้ครับดูครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ครับฝึกบ่อยๆนะครับพอเราเป็นแล้วเราก็มาฝึกสองลูกนะครับหนึ่งสองไม่ต้องสูงนะน้องเอาต่ำๆพอ หนึ่งสองต่ำๆครับหนึ่งสอง หนึ่งสองกระดกปลายเท้าด้วยนะครับหนึ่งสองเราจะสังเกตว่าลูกตะกร้อมันหมุนมาหาเรานะครับ หนึ่งสองนะครับ หนึ่งสองบางคนก็ทำนี้ก็ได้ครับหนึ่งสอง นะครับไม่ต้องค้างก็ได้ครับ สอง หนึ่ง นะครับอันนี้คือ ย้ำพื้นหนึ่งครั้งนะครับแล้วค่อยเตะต่อ หนึ่งสองนะครับ ลืมบอกไปว่าเวลาเดาะนะครับ อย่าหลังแข็งครับน้องอย่าหลังแข็งก้มศีรษะลงนิดนึงนะครับก้มหน้ามอง ตะกร้อนะครับก้มลงนิดนึงย่อขานิดนึงนะครับ หนึ่งสองนะครับไม่ใช่แบบนี้ครับ ไม่ใช่แบบนี้ครับน้อง นะ ให้ความอ่อนตัวกับ เวลาเราเคลื่อนไหวด้วยนะครับเราจะได้เคลื่อนไหวง่ายนะครับ หนึ่งสองนะจากนั้นก็สลับซ้ายหนึ่งสอง หนึ่งสอง ก็เดาะไปเรื่อยนะครับน้อง นะครับพอเราเป็นแล้วนะครับเราก็ฝึก สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นเราก็ฝึกมาฝึกเดาะข้างสลับข้าง แล้วก็จับนะครับ หนึ่งสองแล้วก็จับ มันจะมืดไหม หนึ่งสองแล้วก็จับ หนึ่งสองจับครับ หนึ่งสองจับ หนึ่งสองจับแค่นี้ครับน้องๆครับในการเดาะหลังเท้า นะครับแค่เราคุมตะกร้อให้มาหาเราได้แค่นี้เราก็ได้แล้วครับน้องๆครับโอเคครับเทคนิคนี้ครับง่ายๆครับ ถ้า น้องๆฝึกบ่อยๆรับรองแน่นแน่นะครับน้องๆในการคุมตะกร้อนะครับจะให้จะให้มาหาเรา เราต้องกระดกปลายเท้านะครับไม่ต้องใช้แรง นะครับ เห็นไหมครับ เราคุมได้นะครับ เห็นนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย